สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดกินให้ตัวแตกมากับการเห่อของใช้ในครัว ซึ่งก็พูดตรงๆนะคะว่าไม่ใช่คนที่ทำอาหารเลย แต่ว่าล่าสุดก็คือเข้าไปใน Shopee ใช่ไหม แล้วก็คลิกไปคลิกมาเจอแบบอุปกรณ์เครื่องครัวแบบน่ารักมากก็เลยจัดมานะคะ ขอคลิปนี้เป็นคลิปเห่อเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากจะให้ดูจริงๆว่าช็อปอะไรมาบ้าง แล้วก็ของใน Shopee ในราคาไม่แพงนะคะ แก้วก็เลยจะมาเปิดเห่อให้ทุกคนได้ชมกันเนาะต้อนรับกินให้ตัวแตก น่าจะคลิปแรกของปีนี้นะคะ ปีนี้แก้วคิดว่าจะเข้าครัวบ่อยขึ้น ถึงแม้ครัวเราจะไม่เอื้ออำนวย แต่เราจะพยายามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าช็อปอะไรมาบ้าง แต่สิ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากจะเปิดของใช้ในครัวก็คือสิ่งนี้ น่ารักจริงๆ อันนี้คือที่ล้างจาน เป็นแบบเขาเรียกผลไม้ อันนี้คือน้องสตรอเบอรี่รู้สึกว่าจะ 14 บาทเองนะคะ คือใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวแก้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลย เพราะว่าน่ารักมากๆจริงๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นส้มเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะโวคาโดไหม น่ารักจริง แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยใช้ได้จริงนะคะ คือแก้วเอาส้มไปใช้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะควรมี อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ใส่แบบแยกเศษอาหารอะเวลาเราจะเทอาหารใส่อะเราก็เทใส่อันนี้แล้วน้ำก็จะลงไปข้างล่าง อันนี้มันทำให้เราทิ้งได้ง่ายกว่า แล้วก็เศษอาหารเนี่ยใส่ได้เยอะกว่านะคะ แล้วมันก็จะได้ไม่อุดตันในท่อด้วย ซึ่งดีมากนะคะ อันนี้ก็ไม่แพง ก็ซื้อมาไม่แพงเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ว่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นที่วางน้องคนนี้นะคะ ไว้ล้างจานได้ น่ารักมากก็คือแบบว่าผูกติดกับก๊อกน้ำ นึกนานมากก๊อกน้ำนะคะ นั่นแหละ แล้วก็วางน่ารักน่ารักนะ นี่ อันนี้ก็คือที่วางเครื่องปรุง <laughs> ถามว่าที่บ้านมีเครื่องปรุงไหม ไม่มี ไม่มี มีไม่เยอะนะคะ เป็นคนซื้ออาหารกิน แต่ก็คิดว่าจะฝึกทำบ้าง อาจจะแบบทำกินเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องให้ใครชมคือทำกินเอง ชมตัวเอง <laughs> อ่ะ นี่นะคะ ก็เขาก็จะเป็นชั้นแบบนี้ใช่ไหม วางได้ทั้งชั้นบน แล้วก็อันเนี้ยก็คือแขวนอุปกรณ์ที่แขวนได้ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยใส่ช้อนส้อมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีรูๆด้วยทำให้น้ำไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็วางได้อีก ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เลือกสีขาวมา น่ารักดี อันนี้ก็ไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้อยากจะเห่ออุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่เคยมี และดิฉันก็ซื้อ นี่ ใครดูซีรีส์เกาหลีบ้างยกมือต้องยกมือคือหม้อแบบเนี้ย นางกินกันบ่อยมากแต่อันเนี้ยเหมือนจะหม้อใหญ่ไปเนาะคือตอนแรกแก้วจะเลือกไซส์เล็กแต่ว่ากลัวแบบใส่มาม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบล้นก็เลยเลือกไซส์18มานะคะเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลานางกินกันอะนางก็จะ อย่างนี้ทุกคนก็เลยซื้อมาอันเนี้ยจะน่าจะแพงสุดนะรู้สึกจะ200หรือ300แต่ว่าหม้อนางปุ๊กปิ๊กน่ารักมากถามว่าใช้กับเตาไฟฟ้าได้ไหมไม่แน่ใจแต่อาจจะต้องต้มก่อนแล้วก็มาใส่ในนี้นะคะถ้าใช้ไม่ได้ จึง คือมาแบบมาพร้อมกันเลยรู้เลยว่าดูซีรีส์เยอะพอดูซีรีส์เยอะก็สั่งเยอะนะคะอันนี้ก็คือถ้วยน้ำจิ้มของเขาก็ถ้าจะเป็นแบบสแตนเลสเงี้ยมันก็จะมีราคาหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นอันนี้เป็น4หลุมนะคะเอาไว้แบบใส่น้ำจิ้มหมูกระทงหมูกระทะ แล้วก็อันนี้เป็นถ้วย แบบนี้ นี่เอาแบบน้ำจิ้มเดียวๆกินแบบเบาๆนะคะไม่ต้องใส่เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายที่รู้สึกว่าซื้อเยอะจริง เยอะจริงเพราะว่าพูดตรงๆนะว่าใครมาบ้านอะก็คือถ้ามาเกินแบบคนที่4ปุ๊บอย่างเงี้ยไม่มีนะเพราะว่าแก้วก็คือมีแค่เท่าแบบอยู่กับหอ2คนก็คือมีเท่าที่กินอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดก็เลยแบบโมโหจ้ะ สั่งช้อนแล้วก็คือไม่ได้สั่งช้อนธรรมดาสั่งช้อนที่แบบมันน่ารักน่ารักมาเดี๋ยวจะ เลี้ยงคู่แป๊บหนึ่งเนาะมีทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะคะน่ารักไหม น่ารักมากคือแบบพยายามเลือกสีที่ต่างกันนะหายก็คือ ร้องไห้นี่ทรงแบบช้อนกินข้าวบ้านเราธรรมดา สีดำกับสีทอง เอ้ยสีโรสโกไหมเพราะว่าอันนี้น่าจะทองมากกว่า นี่แล้วก็สองสีนี้จะเป็นแบบกลมๆหน่อยนะคะเป็นสีเงินกับสีทอง น่ารักไปหยิบของมาแล้วนะคะวันนี้เราจะกินบะหมี่ล็อบเตอร์กันเพราะว่าตอนที่เลือกของใน Shopee เนี่ยก็เจออะไรที่น่ากินเยอะเลยคือหนึ่งในนั้นคือบะหมี่ถ้วยต่างๆนะคะคือมีเยอะมากอันนี้แก้วก็เลยตึงตาตึงใจ เขาบอกว่าเป็นบะหมี่ King Cup Lobster Noodle นะคะก็คือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกุ้ง คงไม่มี lobster อยู่ในนี้นะคะแต่ว่าแกว่าชื่อมันแบบน่าสนใจดีก็เลยจะมากินกันวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปต้มก่อนแล้วก็กลับมานะคะทุกคน ใช้เผือก จากนั้นเราก็จะใส่นี่แหละที่เป็นรส ของเขาเข้าไป นี่ หอมเลยแต่เหมือนเราใส่ไอ้นี่เยอะไปอะ น้ำ ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วจ้า ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดดูเลยนะทุกคน ยังร้อนๆอยู่เลย นี่เห็นไหม กุ้งเต็มเลยน่าจะเห็นตอนอินเสิร์ตแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เก็บผมเก็บเผ้าเตรียมพร้อมกินนะคะหิวมาก ชิมน้ำก่อนแก้วว่าจืดแน่เลยเพราะว่าใส่ไอ้นี่ไปเยอะน้ำเปล่า รสชาตินัวๆแบบ เค็มๆมันๆน่ะบอกไม่ถูก ผิดคาดนะคิดว่าจะจืดเพราะว่าน้ำเยอะมากแต่ว่า ไม่จืดเท่าที่ควร อร่อยก็จะกินแบบนี้จะกินแบบนี้จริงๆต้องเป็นตะเกียบนะแต่ไม่มีตะเกียบ รีบพูดไม่มีตะเกียบสีทอง นี่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ลองชิมเส้นอ่ะแก้วว่าเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยมากพูดเลยว่าเส้นอร่อย ยังร้อนๆจริงๆนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นควันไหม ต้องม้วน อร่อย รสนี้แก้วให้ผ่านแก้วรู้สึกว่าเยอะด้วยรู้สึกจะ55 บาทมั้ง มันเป็นรสกุ้งอะฟีลลิ่งเหมือนแบบมันกุ้งก็ไม่เชิงอาจจะแบบถ้าใส่น้ำน้อยมันจะมีความรู้สึกมากกว่านี้แต่อันนี้คือมันจืดไปนิดนึงนะ ขออนุญาตกินแบบเดิม กินในชาม ดีกว่า เพราะว่าเราจะกินกุ้งด้วย ขอกินไปเรื่อยๆเลยแล้วกันให้ทุกคนเน้นเสียง ASMR แฮปปี้มาก ซื้อมาม่ารสแปลกๆมาเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเขาจะมีรสแปลกๆเยอะ เกลี้ยงของจริงไม่มีเหลือ โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากให้แก้วทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าแก้วทำได้เนี่ยแก้วก็จะทำแล้วก็ข้อมูลของที่พูดไปเนี่ยคลิกเปิดตรง description box นิดนึงเพราะว่าจะได้เห็นลิงก์กันเผื่อใครอยากรู้ราคาตัวไหน เพราะว่าในคลิปเนี่ยแก้วไม่ได้พูดแบบชัดเจนเนาะแค่เอามาเห่อๆให้ดูเฉยๆนะคะ ก็สามารถคลิกเปิดต้องคลิกเปิดก่อนนะ ข้อมูลถึงจะเห็นนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวลากันไปแล้ว ถ้าใครที่ผ่านมาไม่ได้ติดตามช่องนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย